สายใยผูกพันเกี่ยวก้อยกันฉันพี่กับน้อง จับมือกันร่วมประคองห้วยคลองนองป่าเขา เราไปกศน.อยู่ทั่วทุกถิ่นแดนไทยพี่น้องประชานาใส ได้ชื่นใจ รู้กศน.บนดอยป่าเขาเกาะทะเล
สรุปผลการดำเนินงานของกลุ่มโซนเคียงภูประจำเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2565 มีดังนี้ งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครูกศน.กลุ่มโซนเคียงภูได้ดำเนินการประกาศและประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักศึกษาใหม่ ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 ทั้ง 6 อำเภอ โดยใช้รูปแบบออนไซต์ในการเยี่ยมบ้าน ลงพื้นที่รับสมัครนักศึกษา รุกถึงที่ ลุยถึงถิ่น และผ่านสื่อออนไลน์รูปแบบต่างๆ กิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 กลุ่มโซนเคียงภูได้ดำเนินการจัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ มอบใบแสดงผลการเรียนสำหรับผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 รูปแบบออนไซต์และออนไลน์ โดยครูชี้แจงแนะแนวหลักสูตร และกระบวนการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆให้กับนักศึกษากศน.ทุกคน ทุกระดับ รวมถึงการให้ความรู้เกี่ยวกับการพบกลุ่ม และการเข้าร่วมกิจกรรมในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา 2019 งานการศึกษาต่อเนื่อง กิจกรรมงานโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กศน.กลุ่มโซนเคียงภูได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนดังนี้ กิจกรรมพัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน 30 ชั่วโมง กศน.อำเภอชุมแพได้ดำเนินการจัดกิจกรรม หลักสูตรการทำข้าวฮางอก ณ บ้านโนนหันใน หมู่ที่ 10 ตำบลโนนหัน อำเภอชุมแพ กิจกรรมการศึกษาแบบชั้นเรียนวิชาชีพ 31 ชั่วโมงขึ้นไป กศน.อำเภอชุมแพได้ดำเนินการจัดกิจกรรม หลักสูตรช่างฝ้าเพดาน ณ กศน.ตำบลโนนหัน อำเภอชุมแพ งานการศึกษาตามอัธยาศัย กศน.กลุ่มโซนเคียงภู ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ผ่านทางสื่อออนไลน์ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ และกิจกรรมหมุนเวียนสื่อส่งเสริมการอ่านให้กับประชาชน เพื่อให้ประชาชนเกิดการรักการอ่าน และมีความรู้มากยิ่งขึ้น อาทิเช่น บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองนาคำ ลงพื้นที่หมุนเวียนสื่อ ณ บ้านหนังสือชุมชน ตำบลบ้านโคก อำเภอหนองนาคำ บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอภูผาม่าน จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านสำหรับชาวตลาด ณ ตลาดนัดวันพุธ หน้ากศน.อำเภอภูผาม่าน บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอชุมแพ ดำเนินการจัดกิจกรรม อ่านวันละเรื่อง ฟูเฟื่องความรู้ ณ กศน.อำเภอชุมแพ โครงการจัดสร้างแหล่งเรียนรู้ชุมชนในตำบล กศน.อำเภอชุมแพ จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในระดับตำบล หน้าบ้านสวยหลังบ้านสวน ณ กศน.ตำบลโนนหัน อำเภอชุมแพ กศน.อำเภอภูผาม่าน ได้จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาปรับปรุงแหล่งเรียนรู้ในระดับตำบล ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต ณ กศน.ตำบลห้วยม่วง อำเภอภูผาม่าน งานตามนโยบายและงานอื่นๆ กศน.กลุ่มโซนเคียงภู ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมงานตามนโยบายและงานอื่นๆ ดังนี้ ผู้บริหาร ครู บุคลากร กศน.กลุ่มโซนเคียงภู จัดกิจกรรมโครงการจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ทำความสะอาดบริเวณโดยรอบอาคารสำนักงานกศน.อำเภอ และบริเวณทั่วไปในชุมชน เพื่อแสดงออกถึงการมีจิตอาสา ร่วมทำความดีด้วยหัวใจ ผู้บริหาร ครู บุคลากร กศน.กลุ่มโซนเคียงภู ร่วมใจกันเข้าแถวเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพื่อปลุกจิตสำนึกอุดมการณ์รักชาติ ศาสนา และสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกวันจันทร์ ผู้บริหาร ครู บุคลากร กศน.กลุ่มโซนเคียงภู ประชุมประจำเดือนบุคลากร ประจำเดือนพฤษภาคม 2565 เพื่อกำกับติดตาม วางแผนการดำเนินงานตามนโยบาย และสรุปผลการดำเนินงานการจัดกิจกรรมของกศน.ทุกกิจกรรม ผู้บริหาร ครู บุคลากร กศน.กลุ่มโซนเคียงภู ร่วมกันปลูกต้นไม้ ตามโครงการและกิจกรรมปลูกต้นไม้ และปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธี บรมราชาภิเษก ภายใต้ชื่อ รวมใจไทย ปลูกต้นไม้ เพื่อแผ่นดิน สืบสาน 100 ล้านต้น ผู้บริหาร ครู บุคลากร กศน.กลุ่มโซนเคียงภู เข้าร่วมโครงการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษากศน.ประจำปีงบประมาณ 2565 ระหว่างวันที่ 17 ถึง 19 พฤษภาคม 2565 โดยมีนายถาวรพลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธี และพันจ่าอากาศเอกกฤชพลพรหมลี รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น กล่าวรายงานโครงการ โดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นข้าราชการครู และบุคลากรในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่นทั้ง 26 แห่ง โดยเข้าร่วมโครงการ ณ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น โดยในวันที่ 18 พฤษภาคม 2565 นางรัชนีกลั่นตา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอภูผาม่าน ร่วมเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ในครั้งนี้ ในหัวข้อ การเขียนแผนและออกแบบการจัดการเรียนรู้เพื่อเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูและบุคลากรกศน.กลุ่มโซนเคียงภู เข้าร่วมโครงการสร้างจิตสำนึกพลเมืองดี วิถีประชาธิปไตย อบรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เครือข่ายระดับตำบลรุ่นที่ 3 ระหว่างวันที่ 25 ถึงวันที่ 27 พฤษภาคม 2565 ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดขอนแก่น ณ โรงแรมเจริญธานี อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ครูและบุคลากรกศน.กลุ่มโซนเคียงภู เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนาทักษะการจัดกระบวนการเรียนรู้ โครงงานวิทยาศาสตร์สำหรับครูกศน.ประจำปีงบประมาณ 2565 ณ ห้องประชุมศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาขอนแก่น อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น กศน.อำเภอชุมแพ จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาบุคลากร ในการศึกษาดูงานด้านกระบวนการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ณ สวนพอเพียง ตำบลทรายทอง อำเภอทรายทอง จังหวัดกำแพงเพชร และศึกษาดูงานเทคโนโลยีอวกาศ ท่องโลกดวงดาวกาแล็กซี่ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาจังหวัดพิษณุโลก กศน.อำเภอภูเวียง นำโดยนางหทัยการสร้อยงาม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอภูเวียง เข้ารับการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอื่น เพื่อขอเลื่อนเป็นวิทยาฐานะผู้อำนวยการเชี่ยวชาญ โดยมีนายถาวรพลีดี ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยนายสายันผาน้อย อดีตผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต1 และนางกัญญาโสมคำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเมืองขอนแก่น เป็นคณะกรรมการประเมินในครั้งนี้ ในวันที่ 11 พฤษภาคม 2565 ณ กศน.อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น วันที่ 18 พฤษภาคม 2565 กศน.อำเภอหนองนาคำ ลงพื้นที่ถ่ายทำรายการ รุกถึงที่ ลุยถึงถิ่น ร่วมกับทีมงานประชาสัมพันธ์ สำนักงานกศน.จังหวัดขอนแก่น ณ ที่ว่าการอำเภอหนองนาคำ โดยถ่ายทำกลุ่มแปรรูปผ้าฝ้าย บ้านหนองกุง และกลุ่มทอผ้าฝ้ายย้อมสีธรรมชาติ บ้านคึมชาติ อำเภอหนองนาคำ จังหวัดขอนแก่น กศน.กลุ่มโซนเคียงภู ขอจบการรายงาน สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2565 ไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
หมดแรงเมื่อยล้า เสื้อผ้าเหม็น เหงื่อสมกายเสร็จกิจมอบหมายยังยิ้มได้ด้วยความสดชื่น สนุกสนานความสำราญด้วยงานหยัดยืน เพียงเพื่อประชายิ้มชื่น